มาแล้วครับ ขบวน 556 นะครับ ได้ GEA 4546 นะครับทำขบวนมานะครับ กำลังจะเข้าสถานีบ้านไผ่แล้วนะครับ แวะรับ 1 บทตที่สถานีท่าพระนะครับ รับตู้คอนเทนเนอร์นะครับ ขบวน 558 นี่น่าจะไม่ได้ถ่ายนะครับเพราะว่าน่าจะมืดนะครับ ขบวน 558 วันนี้นี่อุดรนะครับ ต้นทางอุดรนะครับ ไม่รู้อุดรหรือหนองคายนะครับ แต่เห็นออกอุดรมานะครับ ได้แต่ GEA นะครับ สายนี้ รถสินค้า ไปแล้วครับ ขบวน 556 นะครับ